ทำไมโดรนทหารบกไทยถึงทิ้งระเบิดแบบนี้ และระบบในการทิ้งระเบิดแบบนี้ที่ทหารบกไทยใช้ในการสู้เขมรคืออะไรมาฟังกันนะครับ โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับในคลิปวิดีโอต่างๆที่ทหารบกไทยเผยแพร่ออกมาเองจะเห็นได้เลยว่ามีโดรนแบบนี้ที่ทำการทิ้งระเบิดนะครับ โดยระบบการทิ้งระเบิดที่โดรนแบบนี้เราเรียกว่า Drone Airdrop System นะครับหรือ Drone Release Bomb System ซึ่งปัจจุบันระบบแบบนี้ใช้งานในโดรนทหารหลายประเทศรวมถึงของไทยด้วยนะครับ จะเห็นได้เลยว่าจะมีลักษณะนะครับเป็นที่ติดตั้งแบบนี้เมื่อทำการกดก็จะทำการปล่อยออกมานะครับรองรับการติดตั้งระเบิดหลายรูปแบบเช่น RPG หรือลูกกระสุนปืนคกนั่นเองนะครับและจะเห็นได้เลยว่าระบบแบบนี้สามารถควบคุมได้จากระยะไกลและมีการใช้งานในหลายประเทศแล้วนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมโดรนทหารบกไทยถึงทิ้งระเบิดแบบนั้นนั่นเองเพราะมีระบบอุปกรณ์แบบนี้ติดตั้งอยู่ข้างล่างนะครับ และจะเห็นได้เลยนะครับจากช่องของคุณจาเนิงนะครับได้บอกไว้เหมือนกันว่าปัจจุบันกรมสรรพาวุธทหารบกไทยนะครับได้ทำการเผยแพร่ฟิวส์แบบใหม่นะครับซึ่งเป็นฟิวส์ที่ทำการทิ้งลงไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำการระเบิดตัวเองหากทิ้งลงไปแล้วเนี่ยระเบิดมีอาการด้านนะครับก็จะมีชนวนที่ตั้งเวลาทำลายตัวเองได้เรียกได้ว่าเป็นอีกระเบิดหนึ่งนะครับที่ทิ้งจากโดรนได้นั่นเอง